สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเช้า เช้าวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน 2565 นะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตทุเรียนเนาะ ทุเรียนว่าวันนั้นเรา ถอนหญ้าใส่ปุ๋ยไป ใส่ปุ๋ยสูตร 16 16 สูตรเสมอนะคะ เราว่าทุเรียนเราได้ 8 เดือนแล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ยสูตร ปุ๋ยเคมี แต่เราไม่เน้นเคมีแต่ว่าเรา ก็ใส่ให้เขาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่ นิดๆหน่อยๆวันนี้เราจะมาพามาอัปเดตดูว่า ใส่ปุ๋ยแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ดูต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเดินไป ต้นนี้ทีแรก จะท่าจะไม่ดีเนาะ ทีนี้เราก็เอามาเอาหญ้าเอาอะไรออกให้เขา หญ้าเขารกมาก นะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ สูตร 16 ไปแล้วก็ เอา ถังน้ำหยดมาใส่ ให้เขานี่นะคะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะ ก็จำชื่อท่านไม่ได้เนาะ ก็เรียกว่าอาจารย์ก็แล้วกันเพราะว่าท่านปลูกทุเรียนอยู่ภาคใต้เนาะ ทีนี้เขาบอกว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปเนี่ยทุเรียนเขาก็ จะกินอาหารทางใบเนาะกินอาหารทางใบนี่ ทีนี้ถ้าเขาเราใส่เยอะกินไม่หมด ใบเขาก็จะไหม้เนาะทีนี้แม่อองก็มาส่องดูนี่ก็จะมีใบไหม้เล็กน้อย วันนั้นพอดีแม่อองมาพ่นปุ๋ยน้ำเนาะ พ่นทางใบ ลักษณะจะเหมือนจะกินปุ๋ยไม่หมดเนาะเนี่ย หรือว่าเขาจะเรียกว่า โรคอะไรใบไหม้เนาะใบไหม้แต่อาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นแบบว่าเพราะว่า เขากินปุ๋ยไม่หมดแล้วเขาก็จะปลายใบไหม้เนาะ ปลายใบไหม้แต่ไม่ใช่เกิดจากว่าเป็นเชื้อรานะ แม่อองว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าเชื้อรานี่มันก็ต้อง ใบไหม้หมดทุกใบเนาะเนี่ย ทีนี้เราก็มาใส่น้ำหยดให้เขา นี่นะคะน้ำหยดเขาจะหยดติ้งติ้งติ้ง เขาก็ดีขึ้นมาเนาะเนี่ยดีขึ้นมาตอนแรกถ้า ดูท่าเขาจะต้นเขาจะโทรมนะเพื่อนๆต้นเล็กเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็ดีขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆจะปลูกนะคะอยู่ที่สระบุรีเนาะ มีเพื่อนคน มี คนหนึ่งเขาดูมาในคลิปแม่อองทำวันนั้นเนาะเขาถามว่าปลูกยังไงให้งามเนาะ ขั้นตอนปลูกทีแรกเลยนะคะขั้นตอนปลูกทีแรกเลยเราต้องไปซื้อลูกลังแดงมานะคะลูกลังแดง อันนี้แม่อองจะส่องให้ดูนะคะ ลูกลังทีนี้ อันนี้ มันมีสองชนิดเราก็เลยเอา มาใส่รวมๆกันนี่นะคะเนี่ยลูกลังนะหินแดงๆหินที่เขาทำถนนนะคะเพื่อนๆทำถนนนะแล้วก็เอามาถม เนี่ยให้ต้นหญ้าขึ้นต้นหญ้าขึ้นก็ ถ้ามันอยู่ไกลเราก็ถอนได้นะ ถ้าอยู่ใกล้เราก็ ตัดเอาเราก็ไม่อยากให้ถอนเนาะเพราะว่ากลัวไปโดนรากของเขาเนาะ ถ้าอยู่ไกลอย่างนี้ก็ถอนได้ ซื้อลูกลังแดงมาใช่ไหมเพื่อนแล้วก็มากองขึ้น อันนี้แม่อองกองก็ไม่สูงเท่าไหร่ประมาณ 40-50 เซน เนี่ยเห็นไหมคะเดี๋ยวถ่ายมุมกว้างให้ดูเนาะเนี่ย ก็เป็นกองเนินๆแล้วก็ใช้ดินใบก้ามปูนะคะ ดินใบก้ามปูนี่แม่อองไปหาใบก้ามปูมาจากต้นก้ามปูนะคะ เอามาถึงเราก็จะมาหมักใบก้ามปูกับขี้วัวให้ใบก้ามปูเขาคลายความร้อนก่อน เนาะ เดี๋ยวเราพูดไปเดินไปเนาะเราไปดูต้นนี้เนาะ ต้นนี้เป็นไง เอาใบก้ามปูนะคะเพื่อนเอามาหมักกับขี้วัวไว้ ประมาณ1 เดือนนะคะประมาณ1 เดือน เราก็ไปจับดูว่าเขาเย็นหรือยังนี่นะคะไอ้นี่ต้นนี้ก็สวยงามเนาะ ทีนี้เราก็เอามาหมักไว้ ต้นนี้ก็ใช้น้ำหยดเหมือนกัน หมักไว้1 เดือนนะคะหมักไว้1 เดือน อันนี้เราก็ ขุดหลุมเนาะขุดหลุมตรงที่เนี่ยที่บริเวณที่เราจะปลูกเนี่ย ขุดหลุมเสร็จ แล้วก็ ทำดิน ประมาณ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะที่แม่อองทำประมาณนี้แหละประมาณปากถังนี่แหละเนี่ยประมาณปากถังนี่แหละเสร็จแล้วเราก็ ใช้ใบก้ามปูนะคะผสม กับดินที่เราซื้อดินถุงนะคะดินถุงมา แล้วก็ผสมนิดๆหน่อยๆไม่ต้องมากนะคะดินถุงประมาณถ้วยหนึ่งแล้วก็ผสม เสร็จแล้วเราก็เอารองก้นหลุม เอารองก้นหลุมเสร็จแล้วเราก็ใส่ เขาเรียก ปูนขาวเนาะปูนขาวที่ฆ่าเชื้อราตามบ่อกุ้งอ่ะ มาโรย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  เสร็จแล้วก็เราก็ใช้ พูลดานกันปวกโรยโรยโรย แล้วใช้น้ำรดก่อนนะคะใช้น้ำรดก่อน รดน้ำไว้สมมติว่าเราจะปลูก เย็นนี้ใช่ไหมตอนเช้าเราก็รดน้ำไว้เลยให้ หลุมของเราที่จะปลูกอ่ะเย็นก่อนนะคะเย็นก่อนเสร็จแล้วตอนเย็นเราก็ปลูกได้นะคะที่เราใส่ พูลดานแล้วก็ปูนขาวแล้วก็ ดินหมักใบก้ามปูของเราเนี่ยใส่ลงไป อย่างละหน่อยอย่างละถ้วยละถ้วยนะคะไออย่างปูนขาวไม่ต้องถึงถ้วยนะคะ เอาช้อนเดียวใส่ประมาณช้อนนึงฆ่าเชื้อรา แค่นั้นแหละเสร็จแล้ว ปุ๋ยอะไรไม่ต้องใส่นะคะเดี๋ยวเขาร้อน ทุเรียนที่เราซื้อมาจากตลาดจากร้าน ต้นไม้ใช่ไหมคะร้านต้นไม้เราเอามาตั้งไว้ก่อนปรับสภาพเขา อันนี้ต้นนี้สูงมาก ปรับสภาพเขา เสร็จแล้ว เราก็เอามาลงหลุมตอนเย็นเราจะตั้งของเขาไว้ว่า เขามาจากไหนแล้วจะมาอยู่ตรงไหนเนาะเราจะให้เขาปรับสภาพ เสร็จแล้ว เราก็เอามาปลูกที่แม่อองเล่ามาเนี่ยเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดอยากจะปลูกนะคะเห็นมีคอมเมนต์มาแต่แม่อองไม่ได้ตอบเนาะเพิ่งมาเปิดเจอเนาะเพราะแม่อองก็ยุ่งทำหลายอย่าง ทำดินถุงขาย ทำอะไรขายตลาดนัด ตอนนี้ก็วันนี้ก็เลยว่างก็เลยมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงเนาะ พอเราเอามาปลูกนะคะที่ว่าหลังจากที่เราตั้งไว้1 เดือนเนาะเขาปรับสภาพเสร็จแล้วเราก็มาปลูก นี่นะคะมันก็ ปลูกไม่ยากค่ะอันนี้เราก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ทำ สปริงเกอร์น้ำเราก็ลดเอา อยากให้ดีเราก็ทำน้ำหยดเนาะอย่างนี้ อย่างแม่อองนี่ก็ทำน้ำหยดเพื่อการ แบบว่าทุเรียนเราจะไม่แห้งเนาะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาดูประจำเนาะ เราก็ทำน้ำหยดไว้ อันนี้คือน้ำหยด ของแม่อองก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็เอาผ้าดึงออกมา นะคะอันนี้น้ำแห้งแล้วมั้ง อันนี้น้ำแห้งแล้วมั้งเพื่อนๆ มันต้องเอาลงไปให้เขาโดนน้ำแล้วเขาถึงจะดูดออกมา นี่นะคะ แม่อองทำให้ดูเนี่ยเอาให้เขาโดนน้ำเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมา เนี่ยเขาก็จะหยด หยดอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะน้ำเขาจะหยด รากของเขาก็ไม่แห้งนะคะดูโคนต้นนะ อย่างนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ย ออกรากใหญ่แล้วเห็นไหม เนี่ยตรงมือแม่อองเนี่ยออกรากใหญ่ ไม่ตายหรอกเพื่อนๆอันนี้ก็รากใหญ่แล้วนะ รากนี้ก็จะใหญ่ยาวไปนู่นไปนู่น เห็นไหมคะ นี่เราก็เอาอันนี้ถมๆไว้หน่อย อันนี้เวลาเขารดน้ำเราก็รดแรงก็กระเด็นกระดอนเนาะ เขาชอบหินชอบ ลูกรังแดงๆนะคะ แม่อองไปซื้อมารอบแรกนะรอบแรกหินเขาก็ไม่แดงเนาะเราก็จำใจเอามาใส่เนาะ มันก็ไม่ค่อยงามนะเพื่อนไม่ค่อยงามทีนี้แม่อองก็ไป ผ่านไปเจออีกร้านหนึ่งโอ้โหแดงดีก็ไปซื้อมาอีกนะคะซื้อมาอีกก็เอาใส่รถดำน้อยๆมันดำใส่ดินแดงๆอ่ะโอ้โหงามเพื่อนๆงามนะคะ เขาชอบดินแดงๆนะคะลูกรังแดงๆอ่ะลูกรังแดงๆนะคะ ลูกรังแดงๆเขาจะเม็ดไม่ใหญ่ถ้าลูกรังขาวๆเม็ดเขาจะใหญ่เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากปลูกก็ลองปลูกนะคะไม่ยากหรอกค่ะเข้ามาดู วิธีปลูกแม่อองก็อธิบายไว้แต่ไม่ได้ทำให้ดูแต่วันมันก็มีตายมั่งเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกแล้วรอดหมดทุกต้นเนาะรอบแรกแม่อองปลูกไม่เป็นเนาะปลูกไม่เป็นก็ปลูกก็ตายเป็น10ต้นนะคะเพื่อนๆตายประมาณ12ต้นนะแม่อองนับดูเนาะ แม่อองปลูกไว้30ต้นตายประมาณ12ต้นทีนี้ก็เราก็ไม่ท้อเนาะเราก็ไม่ท้อเราก็มาเปิดดูตามYouTube นี่แหละแล้วก็ เปิดดูตาม YouTube ทีนี้มี ด็อกเตอร์อีกคนนึงด็อกเตอร์เออีกคนนึงเนาะเขาชื่อเอเนาะ <coughs> เขาบอกว่า ปลูกยังไงก็รอดให้ใส่ใบก้ามปูเถอะเขาว่างี้แม่อองก็ไปเลยละออกเดินทางไปหาใบก้ามปูมาหมักไว้ก่อนหมักไว้ก่อนได้แล้วก็ไปซื้อทุเรียนมา ดูเพื่อนๆเนาะ นี่ดูมือแม่อองเนี่ยต้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่จะเท่าแขนแม่อองแล้วนะเท่าแขนแล้วมั้ง จะเท่าแล้วอีกนิดเดียว แต่ว่าเท่าแขนหลานได้แล้ว <coughs> เราก็ไม่ท้อเราก็ไปซื้อเนาะ อันนี้ปลูกทีแรกเลยนะไม่ตายนะต้นเนี้ยไม่ตายอยู่ประมาณ รอบแรกเราปลูกไป17ต้นเนาะ17ต้นตาย3เนาะ ใช่ไหม17ต้นตาย เดี๋ยวมันเหลือ5ต้นตายเท่าไหร่อ่ะ ตาย12ต้นเนาะ มันเหลือ5ต้นนี่แหละ เราก็ไปซื้อมาใหม่อีกทีนี้ซื้อมาใหม่รอบหลังเนี่ยเราก็ไปซื้อลูกลังแดงมานะเพื่อนๆเราก็ลงทุนหน่อยเนาะเพราะว่าเราอยากได้ทุเรียนเนาะทุเรียนสลาลีบ้านเรามันก็ ไม่ค่อยมีใครปลูกเนาะไม่มีใครเขาปลูกเขาท้อปลูกแล้วก็ตายตายตายเนาะ แต่ในแม่อองก็มาศึกษาด้านการปลวกเนาะปลวกเขาเยอะมากเลยนะปลวกใต้ดินเนี่ย แล้วก็จะใส่ฟูดดานเนาะนี่แม่อองเปิดให้ดูก่อน ฟูดดานเนี่ยเราจะโรยตามนี้ อันนี้เขา อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็มาโรยโรยตามรากเขานี่แหละตามบริเวณเนี้ยไม่ให้ปลวกมารบกวนเนาะเนี่ย โรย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 ไว้เนี่ย เพื่อน โรยโรยไว้ เนี่ย นี่แหละ ถ้าอย่างนี้นะแม่อองว่ารอดแน่นอนเนาะรอดแน่นอน ค่ะเพื่อนๆวันนี้มาบอกเรื่องวิธีการปลูกนะคะแค่นี้มัน คือไม่ ปลูกไม่ยากเท่าไหร่เพื่อนๆก็อยากจะลองปลูกก็ปลูกได้นะคะเนี่ย วันนี้ก็อธิบายการปลูกให้ฟังอันนี้ก็สูง2 เมตรกว่าละ8 เดือน9 เดือน9 เดือนนี้นะคะ <coughs> คลิปนี้ก็เพื่อนๆดูแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ